ก็ตอนนี้นะครับก็ประมาณสัก เกือบ 11:40 แล้วก็เดี๋ยวพี่เน็กปล่อยรถเสร็จแล้วนะครับจะเป็นลูกค้าจากอำเภอสตึกแล้วทีนี้ก็ จะไปส่งรถต่อที่อำเภอประทายกันเอาเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z สีส้มคันนี้ไปส่ง พร้อมละพร้อมละ ก็ภายในสะอาดเรียบร้อยนะครับ ดอกดาวลงดาวเรืองเรียบร้อย รอแค่พี่เน็กปล่อยรถให้ลูกค้าเสร็จ คันที่พี่เน็กปล่อยนะครับก็ 788,000 บาทเป็นตัว Z เหมือนกันแต่ว่าเป็นตัว Z ตัวแคป ก็บางคนก็สังเกตนะครับว่าไอ้ตัว Z ที่เป็นตัวแคปนะครับตรงนี้ล้อแม็กมันจะเป็นแม็ก10 17นะแต่ว่าถ้าเจ้าตัว4ประตูมันจะเป็นแม็ก18ซึ่งถ้าเป็นตัว Z นะครับ ตัวแคปกับตัว4ประตูมันจะใช้คนละขนาดกันแต่ถ้าเป็นตัว LDA มันจะใช้ขนาดเดียวกันนะ โอเคเดี๋ยวไปต่ายไปรอที่รถดีกว่า อันนี้พี่เน็กเการถออกมารอแล้วนะครับ อ๋อเปลี่ยนพี่ไก่นี่หว่า <laughs> เราจะไปไหนวะนะ <laughs> พี่ไก่แล้วพี่เน็กล่ะ ดูตัวมันดูตัวมันนะ ในโชว์รูมไม่มีใครกล้ามีเรื่องกับมันอะ หุ่นพอๆกันพอๆกัน โอเคเดี๋ยวพี่ต่ายออกเดินทางก่อนละกันนะครับเดี๋ยวถึงบ้านลูกค้าพี่ต่ายจะถ่ายส่งให้ดู ตอนนี้พี่ต่ายพี่ไก่แล้วก็พี่เน็กมา เขาเรียกว่าจอดรอลูกค้าตรงหน้าเทศบาลเนี่ย เพราะลูกค้าบอกว่าบ้านอยู่ห่างไปประมาณสักกิโลหนึ่ง ก็เดี๋ยวให้ลูกค้ามารับดีกว่าเพื่อความรวดเร็วอันนี้ยังไม่ได้กินข้าวกันเลยเนี่ย อันนี้ก็จะถึงบ้านลูกค้าแล้วเมื่อกี้ลูกค้าก็ออกมารับนะ ก็ตอนนี้ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ให้ลูกค้าไปรับคือมาแถวนี้แล้วแหละ แต่คิดว่ามาผิดทางก็เลยกลับไปทางอื่นอันที่จริงอ่ะมาตอนแรกก็ถูกแล้วจนถึงหน้าบ้านลูกค้าแล้วพากันขับรถกลับ ก็ตอนนี้ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วพี่ณัฐพงศ์สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผมเมื่อกี้มาจอดตรงนี้แหละไอตอนที่โทรถามอ่ะ ครับอันนี้เราจะเซ็นเอกสารกันตรงไหนครับ นั่งเซ็นเอกสารตรงไหนเอ่ยฝั่งนู้นใช่ไหม ก็เดี๋ยวเซ็นเอกสารเสร็จแล้วก็มาถ่ายรูปที่รถเนาะ เมื่อกี้เราอีกแป๊บเดียวก็ถึงแล้วพี่ไก่
ใช่
อุ้ยสำอางเนาะ
ไม่สำอางแต่มันเป็นเขาเรียกว่ามันต้องใช้จ้ะ
โอ้อันนี้ใครเป็นคนขนมาเนี่ย
พี่เอามาจากคน
เดี๋ยวใช้ด้วยเดี๋ยวใช้ด้วยเดี๋ยวใช้ด้วย
เอามาจากคนส่งจ้ะ
อืม
ไม่ได้มาด้วยกัน
ก็อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเฮ้ยกว่าน้องจะมาถึงนี่ก็ เปื้อนนิดนึงนิดนึงวันนี้ฝนตกก็ขับมาด้วยความระมัดระวังครับไม่ได้ขับเร็วอะไร พี่ไก่ฝากถือโทรศัพท์หน่อยพี่ไก่ตามถ่ายทำให้หน่อยครับผม
ผมดูทางเข้าครับนี่ อันนี้ถ่ายไปเลยนะพี่ต่าย
ถ่ายเลยไม่เป็นไรพี่ไก่ผมไม่นั่นเอง
ครับผม นี่ครับคุณยายกำลังมาคุณยายเดินระวังเด้อ
เอ๊ะหรอวะ
ฮ่า
หน้าเลยครับ ไปมาพี่ไก่
ฝนมันตกผมก็ไม่ได้เตรียมอะไร
โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ
นี่ก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับผมนี่คุณลูกค้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมคุณพี่นะครับวันนี้ฝนน่าจะตกหนักเมื่อคืน
ตกแรงมากครับ
ตกแรงด้วยนะครับเมื่อคืนฝนดี
เพิ่งหยุดไปสักครู่นี่เอง
ใช่ไหม
ครับ นี่ฮะ
นะเดี๋ยวเซ็นเอกสารครับ
นี่ฮะพี่ต่ายนี่มาถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ
อันนี้จริงเมื่อกี้ถ้าเราไม่โทรถามกัน <laughs> เราถึงแล้วนะ
ก็มาถึงทางเข้าบ้านแล้วครับผมจีเพชรก็บอกแม่นอยู่ครับเมื่อกี้
ตอนแรกผมก็นึกว่าอยู่ยังอยู่ถนนใหญ่อยู่
มาจอดอยู่แถวนี้แหละก็เลยว่าคิดว่าบ้านอยู่แถวนี้ก็เลยจะให้นั่นมานิดนึงเดี๋ยวรับรองสำเนานะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ลองนะพี่ รับรองสำเนาทุกใบเลยครับ
กินน้ำกินยาก่อนเด้อลูกเด้อกินน้ำก่อนเด้อ
แม่ไหมนี่แม่
คุณแม่สวัสดีครับสวัสดีคร
อัยู่สบายใจ
บนี่คุณยายแข็งแรงนะครับวันนี้
คุณยายจ๋าสวัสดีครับ
คุณยายรถสวยไหม รถงามปะ
อ้าว
เออเห็นไหมผมบอกยายบอกว่างามงามงามคุณยายเข้ามาเลยเด้อ ค่อย
โอ้ยหญิงเปลี่ยนนั่งตรงนี้ก็ได้ลงลูกไอ้นายเข้าไปลูก
ๆคุณยายเข้ามาเลยไม่เป็นไรจ้ะ ตามสบายคุณยายบ้านผมเอง
ลูกค้า
นี่ครับคุณยายนี่คุณแม่
โอเคพอเราก็ได้ไปไก่
เมื่อเช้านี้ไปวัด
ครับผม
ฉันเขาเล่าให้ฟังว่า
อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ ลูกสาวนี่ไปจักปีแล้วนะยาย
เอาเงินมันจะ โอ้ยลองถามผัวมันดูยายกับลุงเร็ว
อันนี้ยายเป็นแม่
แม่เขา
โอ้ไม่คิดถึงลูกเนี่ย
แม่ลูกสาวโอ้ยคิดถึงเจนเขาว่ะ
คิดถึงจน ยายมีจักคนมีลูกจักคน
ว่าหลายลูก12
ฮะ
12
12 โอ้ย
12 ย่างแปดกับมาเสียคนหนึ่งอีกหนึ่งวัง
โอ้ยายคือเก่งแท้คือเลี้ยงไหว12คน
โอ้ก็คอยเลี้ยงมาแล้วลูกคอยหาอยู่หากินไป้
โอ ยยังว่าเลี้ยงลูกได้ดิบได้ดีเนาะตั้ง 12คน
อันนั้นก็แม่นลูกชายนี่
อันไหน
หลังติดกัน
อ๋ออยู่ติดกันหมดเลย
อันนี้ลูกสาวน่ะหลังกาย
เมื่อกี้เดินมากับลูกสาวเนี่ย
ลูกสะใภ้
จับเดี๋ยวรับรองสำเนาครับอันนี้รับรองสำเนาไปแล้วเนาะ
ครับผมเซ็นได้ มาแล้ว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวถามหน่อยทำไมไม่ลงจากรถ ถามหน่อยทำไมไม่ลงจากรถ
กลัวโควิดครับกลัวโควิด
พี่ไก่อะพี่ไก่ไอ้ตัวเนี้ยมัน กดถ่ายได้นะพี่ไก่ถ่ายผมหน่อยไอ้ตรงเนี้ย
ครับผม
พี่ไก่ก็เหมือนตรงเนี้
ภาพนิ่งภาพนิ่ง
ย
ครับผม
อันนี้วิดีโอด้วยภาพนิ่งด้วยพี่ไก่ถ่ายเลยจะได้ถ่ายคุยกับลูกค้า
ได้ครับพี่ต่าย
โอเค
อันนี้ดำเนินการละ
ครับ
โอเคครับผมอันนี้เขาป
มา เดี๋ยวมีหน้ารถูมีใครจะถ่ายบ้างนะ
เนี่ย
โอ้เอานี้มาปูให้อย่างดีเลยพี่ไก่
ใช่ครับมีฟอร์ให้ครับปูพื้นให้ครับเพราะว่าพื้นแฉะ
ตัวเล็กถ่ายรูปมาอยู่ตรงนี้
อ่า
โอ้ตัวเล็กใหญ่อันนี้คนโตเหรอครับ
มาถ่ายรูปแป๊บเดียว
กี่ปีแล้วครับนี่
เรียนอยู่ม.4
โอ้ม.4
จะขึ้นม.5 แล้ว
แล้วทีนี้ตัวเล็กเหรอครับม.3 ครับโอ้ห่างกันพอสมควรครับ มาตัวเล็กอยู่กับน้าต่าย แล้วของหนูก็อยู่ข้างคุณพ่อลูกมาจะได้ไม่บังรถมาแยกซ้ายแยกขวาหนูก็ยืนตรงนี้ลูก
ครับผม
โอเค
คุณยายได้ไหมคุณยายได้ไหม
ไหนคุณยายล่ะ ยายจ๋า
คุณยายจ๋าที่หน้ารถเลยจ้าคุณยาย
ยายจ๋ามาเลยจ้ายายจ๋า
ไม่ได้กองนี้
มาถ่ายด้วยกัน
เนี่ยคุณยายเขาปูพื้นแบบเป็นให้ยืนอย่างดีเลย
เนี่ยยายมาตรงนี้ก็ได้นี่ยายมาตรงผมก็ได้นี่มา
ครับผม นี่ครับคุณยาย
นี่ยายยืนตรงนี้ก็ได้นี่ยืนตรงนี้ก็ได้นี่มา
ครับเดี๋ยวระวังกันนะคุณยายเด้อ
เอาจะได้ไม่ต้องเหยียบดิเอาโอเคครับรถใหม่
นี่ ครับผม
ครับกดไลค์อย่างนี้ด้วยครับนี่
ครับผมยกมือคุณยายยกมือเอ้ยชูนิ้วคุณยายนี่ครับ
คือ2 นิ้ว 3 นิ้ว
เอาแค่นิ้วก็ได้กระชูไปเลยแต่ว่า2นิ้วอะยาย3มันเสี่ยง
ครับผมนี่คุณยาย นี่ครับผมโอเคครับพี่ต่าย
โอเคครับ
ครับผม
ก็เรียบร้อยแล้วก็ขอให้พี่รัชพงศ์นะครับรวยๆเฮงๆนะครับยินดีด้วยกับ
โอ้เรียบร้อย
ครับผม
ลูกค้า ได้ครับ
ขอถ่ายได้ไหมครับ
ได้ครับได้มา
เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเก็บไว้สักหน่อย
ก็กินน้ำกินท่าขอเนี่ยนะน้ำมันสูมัน
ได้
ก็ได้
กินว่ะ
ได้พี่ไก่เดี๋ยว
โอ้ยรถมาครับพี่ต่ายนี่เดี๋ยวครับตัวหนึ่ง นี่อีซูมาถึงที่เลยครับผม
อันนี้เราไม่ได้สั่งนะพี่ไก่
นี่แหละก็อีซูไงพี่ต่ายแฟนพันธุ์แท้อีซูจริงครับผม
ครับโอเคพี่ไก่เดี๋ยวโอเคตอนนี้พี่ต่ายพี่ไก่พี่เน็กนะครับก็ออกมาจากบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วก็เมื่อกี้ลืมถ่ายรูปตอนที่ลูกค้า
ครับ
bye bye พี่ไก่ เสียดายมาก
ก็ลูกค้าก็ให้ลูกค้า happy มากเลยนะพี่ต่าย
happy ดิพี่ไก่แต่ลูกค้าชวนกินน้ำกินท่าแต่เราหิวข้าวไง
ครับ ครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวพวกพี่ต่ายพี่เน็กไปหากินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวมีอะไรจะถ่ายให้ดูใหม่
เห็นคุณยายชูงี้เลยเมื่อกี้
ชู2 นิ้วคุณยายจะชู3
ส่ง
5ไว้ก่อน
แล้วที่คุณบอกว่าคุณยายอยากกินลิปโพ
คุณยายบอกว่า ชูกี่นิ้วดี1 นิ้ว2 นิ้วหรือ3 นิ้วแต่คิดได้3 นิ้วดีอย่าเพิ่งดีกว่าคุณยาย
ตอนแรกคุณยายบอกว่าอันนิ้วหนึ่งอันนิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่ง
โอเคไปหากินข้าวกัน